สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกงหยวกนะคะเพื่อนๆ นี่คือหยวกนะหยวกที่เราจะมาแกงวันนี้นะคะ ก็เลือกเอาที่หยวกที่มียอดนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราจะแกงหยวกนะคะ ก็จะมีไก่นะเพื่อนๆแกงหยวกใส่ไก่ไก่แบบไหนก็ได้ไก่สะโพกไก่ปีก หรือจะเป็นน่องไก่อะไรก็ได้นะคะเนาะ แล้วนี่น้ำพริกแกงนะคะ ก็มี น้ำพริกแกงแล้วก็ ไก่นะคะ แกงใส่หมูใส่ไก่ใส่ปลาได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วอันนี้เราก็จะมี เขาเรียกอะไรนะใบชะพูนะคะ ใบชะพูกับผักชะอมนะคะ ตอนที่จะได้ที่แล้วเนาะ นะเดี๋ยวเราจะมาแกงไก่กันนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็ผัดน้ำพริกแกงนะเพื่อนๆ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมนะคะเนาะผัดน้ำพริกแกง แกงไก่นะคะ แกงไก่สูตรบ้านๆนะคะ เราไม่ต้องใส่พริกเยอะนะ เดี๋ยวจะเผ็ด แล้วก็ แกงหยวกนะก็เรียกแกงหยวกใส่ไก่ ไก่ก็ไม่มากหรอกเพื่อนๆแกงหยวกใส่ไก่นะคะ ผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยเพื่อนๆ ผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมก่อน อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ แกงบ้านๆเรา เราไม่ใส่กะทินะคะ เราไม่ใส่กะทินะ ไม่ใส่กะทินะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้แหละ ผัดให้หอมเลย ไม่ใส่กะทินะคะ พอให้หอมแล้วเสร็จแล้วเราจะเติมน้ำลงไปเพื่อนๆ หอมแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้ำแกงนะคะ เริ่มเดือดแล้วเนาะเพื่อนๆ เดือดแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราก็ จะใส่หยวกลงไปนะเพื่อนๆ หยวกนี่เดี๋ยวมันยุบนะคะ เยอะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหยวกยุบเหลือนิดเดียวนะคะ ใส่หยวกลงไปนะคะเพื่อนๆ คนนะคะ หยวกสีขาวสวยมากเลยเพื่อนๆ หยวกในวิธีเลือกนะเลือกไอ้ที่มันเป็นยอดนะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ เพื่อนๆปิดฝา หอมแล้วนะเพื่อนๆ หอมแกงหยวกละ เดี๋ยวปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ให้ได้ที่ เห็นไหมหยวกเยอะเลยเพื่อนๆ ปิดฝาให้ได้ที่นะคะ พอสุกพอดีแล้วเราก็จะใส่ใบชะอมนะคะ ใบชะอมกับใบชะพลูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ แกงหยวกนะเพื่อนๆ แกงหยวกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบชะพลู โอ้ ใส่เยอะเลย ใส่เยอะเนี่ยเดี๋ยวก็ยุบนะเพื่อนๆ ใบชะพลูกับใบชะอมนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะได้แกงหยวกนะคะ โทษทีนะคะเพื่อนๆ คนนิดนึงเราก็จะได้แกงหยวกนะคะ ประมาณนี้ แกงหยวกของเรานะคะเพื่อนๆ จะได้แกงหยวกแล้วนะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ